ตะเปิดตะเปิด
เฮ้ยเจนวีฟัง มึงฟังเลยแกอื่นขอประสบความสำเร็จอะไม่ว่าเขาจะล้มกี่ครั้งอะเขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นในวันนี้กูขอปลดล็อกพวกมึงจงออกไปใส่ไปได้ลำด้วยอารมณ์ชัยชนะกลับมาเว้ยเจนวีก็ไม่ได้
โอ้ ยไม่รู้เรื่อง
พี่ใบจบ
คุย
กูก็อยากชิลแล้วมี sex I wanna smoke with some weed I'm on vacation right now วันนี้กูไม่มี Yeah, hit my phone วันกูนั้นต้องมี Yeah, Roni, run it up แล้ว you I'm here yeah กูก็อยากชิลแล้วมี sex I wanna smoke with some weed ถึงวันนี้กูไม่มีเจ็ตแต่สักวันกูนั้นต้องมี ทุกอย่างไม่ได้แพ้กูแค่ทำมาในพอดีเพื่อความแม่งพันอยู่ในจีนเอ๊ะวันนี้กูจะซื้ออะไรดี I do buy me a QP พวกมาดูซอน EST I'm thinking about buying new Amiri jeans Maybe the Hellcat red key I'm looking for the Crips overseas อยู่ที่ไอเลยอาการแม่งโคตรจะดีกูก็จะให้เขาบอกกูเหมือน Chinese เอาว่าสอนใช้กูแค่อยากใช้ชีวิต yeah บอกที่เฮโรและสมวีกูจะเป็นคนไทยโคดีถึงแม้กูรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก่อนกูชอบบูดาบอนอีแต่ว่าทุกวันนี้กูไม่มีกูนั้นอยากได้แค่ money ไม่ว่าจะแบงค์เท่าหรือ blue honey yeah กูไม่เชื่อในโชคชะตากูเลยไม่ไปหาหมอดูกูไม่เคยเชื่อเลยกูไม่รู้เป็นเพราะกับเงินหรือยาที่ทำให้กูป่วยไม่มีเวลามาคุยกับคนที่เกลียดกูทำได้แค่ชูควยคนที่มันด่ากูสิ่งที่มันทำมันไม่รู้มันดูห่วย Yeah กูทำมันตัวคนเดียวอยากไปเสียที่ I'm for real I never sign me a deal I'm just keeping it real เกิดมาเป็นกูมันไม่ชิลกูแค่อยากพักบ้างกูทำงานมานาน Tryna stack up the millions กูแค่อยากชิลแล้วมี sex I wanna smoke with some weed ถึงวันนี้กูไม่มีเจ็ตแต่สักวันกูนั้นต้องมีทุกอย่างมันไม่ได้มาฟรีๆกูแค่ทำมันให้พอดีเพื่อความแม่งพันอยู่ในจีนส์วันนี้กูจะซื้ออะไรดี I do buy me a QP พวกมาดู on the EST I'm thinking about buying new Amiri jeans Maybe the Hellcat red key I'm looking for the Crips overseas อยู่ที่ไอเลยอาการแม่งโคตรจะดีกูก็จะให้เขาบอกกูเหมือน Chinese เอาว่าสอนใช้กูแค่อยากใช้ชีวิต yeah กูไม่ต้องการให้มึงมาคู่กับกูกูไม่ต้องบอกว่ามึงเป็นคนยังไงคนเขาก็รู้ กูไม่ต้องการให้มึงมาคู่กับกู กูไม่ต้องบอกว่ามึงเป็นคนยังไงคนเขาก็รู้
เจอต่อจนหมดอ่ะ
ยากพี่ยากน้องผมไม่โดนเก็บหรอก ไปแล้วหนึ่ง
เกือบไปแล้ว
เฮียเฮีย
หายไปแล้ว
ไม่เห็น
เดี๋ยว ผมมาด้วยดิ
ตัวเอ็มไนแล้วตัวมันชนะขนาดนี้ หมดแล้ว
ทำเพื่ออะไรอ่ะ